ในหุบเขาสวัตทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศปากีสถาน สถานที่ที่เคยถูกขนานนามว่าสวิตเซอร์แลนด์แห่งเอเชีย โดยความงดงามของธรรมชาติ แม่น้ำสีมรกตและภูเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะ แต่แล้วความเงียบสงบนั้นก็ถูกพรากไป ไม่ใช่ด้วยภัยธรรมชาติ แต่ด้วยเงาทะมึนของการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง และการปกครองที่เข้มงวด ช่วงเวลาที่เสียงหัวเราะของเด็กๆ ถูกแทนที่ด้วยเสียงประกาศทางวิทยุที่เต็มไปด้วยคำสั่งห้าม และหนึ่งในคำสั่งที่สร้างความสะเทือนใจมากที่สุด คือการห้ามไม่ให้เด็กผู้หญิงได้รับการศึกษา ท่ามกลางบรรยากาศของความหวาดกลัวและการถูกลิดรอนสิทธิเสรีภาพ มีเด็กหญิงคนหนึ่งที่ไม่ยอมให้ใครมาดับไฟแห่งการเรียนรู้ของเธอ เด็กหญิงผู้มีนามว่า Malala Yousafzai เรื่องราวของเธอไม่ใช่เพียงแค่บันทึกการต่อสู้เพื่อการศึกษา แต่เป็นตำนานที่มีลมหายใจของความกล้าหาญที่เอาชนะความกลัว และเสียงเล็กๆ ที่ดังก้องจนสั่นสะเทือนไปทั่วโลก มาลาลาเกิดในครอบครัวที่ไม่เหมือนใครในสังคมปาทาน สังคมที่มักจะเฉลิมฉลองเมื่อได้ลูกชาย แต่เมื่อมาลาลาลืมตาดูโลก พ่อของเธอเซียดุดดินยูซาฟไซ กลับมองตาดวงเล็กๆ คู่นั้น แล้วบอกกับทุกคนว่า เด็กคนนี้มีความพิเศษ พ่อของมาลาลาเป็นครูและเป็นนักต่อสู้เพื่อการศึกษา เขาเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่าไม่ว่าจะเป็นเพศใด ทุกคนมีสิทธิที่จะได้ถือหนังสือและปากกา พ่อของเธอไม่ได้ตัดปีกเธอเหมือนที่สังคมคาดหวัง แต่กลับช่วยติดปีกให้เธอโบยบิน การเติบโตของมาลาลาจึงเต็มไปด้วยกองหนังสือ และการถกเถียงเรื่องปรัชญาการเมืองและการศึกษาที่โต๊ะอาหาร ในขณะที่เด็กผู้หญิงในวัยเดียวกัน เริ่มถูกเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านเพื่อเตรียมตัวเป็นแม่บ้าน แต่มาลาลากลับติดตามพ่อไปทุกที่ ฟังคำปราศัยและซึมซับความเชื่อที่ว่า การพูดความจริงคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด แต่เมื่อกลุ่มตาลิบันเริ่มเข้ามามีอิทธิพลในหุบเขาสวัตทุกอย่างก็เปลี่ยนไป โรงเรียนสตรีถูกทำลายไปทีละแห่ง โทรทัศน์และดนตรีถูกห้าม ผู้หญิงถูกห้ามไม่ให้ไปตลาด และบรรยากาศแห่งความหวาดระแวงก็ปกคลุมไปทั่ว แต่ในความมืดมิดนั้น มาลาลาในวัยเพียง สิบเอ็ด ปี ตัดสินใจทำในสิ่งที่แม้แต่ผู้ใหญ่หลายคนยังไม่กล้าทำ นั่นคือการส่งเสียงออกมา เธอเริ่มเขียนบล็อกให้กับสำนักข่าว บี บี ซี ภาคภาษาอูรู โดยใช้นามปากกาว่ากุลมาไก เพื่อบอกเล่าเรื่องราวชีวิตจริงภายใต้การปกครองของกลุ่มติดอาวุธ เธอเล่าถึงความรู้สึกของการต้องซ่อนหนังสือเรียนไว้ใต้ผ้าคลุมไหล่ ความกลัวที่ต้องเดินผ่านจัตุรัสที่มีการลงโทษคน และความโศกเศร้าที่เห็นเพื่อนๆทยอยลาออกจากโรงเรียนเพราะความกลัว การเขียนของเธอเต็มไปด้วยความไร้เดียงสา แต่แฝงไปด้วยความจริงที่เจ็บปวด วันนี้ฉันมีความสุขมาก เพราะครูบอกว่าเราอาจจะได้กลับมาเรียนอีก หรือฉันฝันร้ายเห็นเฮลิคอปเตอร์ทหารและกลุ่มตาลิบัน ข้อความเหล่านี้จากเด็กหญิงตัวเล็กๆ ได้เปิดหน้าต่างให้โลกภายนอกได้รับรู้ความจริงที่เกิดขึ้นในหุบเขาสวัสดเสียงของกุลมาไก่เริ่มเป็นที่สนใจ แต่ไม่มีใครรู้ว่าเธอคือใคร จนกระทั่งวันหนึ่ง ความลับนั้นก็เปิดเผย เมื่อสถานการณ์เริ่มคลี่คลายลงชั่วคราว และพ่อของเธอสนับสนุนให้เธอเปิดเผยตัวตน เพื่อรณรงค์เรื่องการศึกษาอย่างเปิดเผย การเปิดเผยตัวตนนำมาซึ่งรางวัลและการยกย่อง เธอได้รับรางวัลสันติภาพแห่งชาติของปากีสถาน และกลายเป็นสัญลักษณ์ของการเรียกร้องสิทธิสตรี แต่ในขณะเดียวกัน มันก็นำมาซึ่งอันตรายที่ใหญ่หลวง ชื่อของ Malala Yousafzai กลายเป็นเป้าหมาย กลุ่มผู้ไม่หวังดีมองว่าเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ คนนี้เป็นภัยคุกคาม ภัยคุกคามต่ออุดมการณ์ที่ต้องการกดขี่สตรี เพราะเธอกำลังบอกให้ผู้หญิงทุกคนรู้ว่า ตนเองมีค่า มีสมอง และมีสิทธิ์ที่จะกำหนดชีวิตตนเอง ความกล้าหาญของเธอไปกระตุกหนวดเสือ และในที่สุด วันที่เปลี่ยนชีวิตของเธอและครอบครัวไปตลอดกาลก็มาถึง วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันสิบสอง เป็นวันสอบ วันที่ดูเหมือนปกติธรรมดา มาลาลานั่งอยู่บนรถโรงเรียน สองข้างทางเต็มไปด้วยทิวทัศน์ที่คุ้นเคย เพื่อนๆพูดคุยหัวเราะกันเสียงดัง จู่ๆรถก็หยุดลง ชายหนุ่มสวมหน้ากากก้าวขึ้นมาบนรถ และตะโกนถามคำถามเดียวที่ดังก้องในความทรงจำของทุกคน ใครคือมาลาลา ไม่มีใครตอบ แต่สายตาของทุกคนจับจ้องไปที่เธอ ชายคนนั้นยกปืนขึ้นและลั่นไก กระสุนพุ่งเข้าที่ศีรษะของมาลาลา ผ่านทะลุไหล่ ความมืดมิดเข้าครอบงำทันที ในวินาทีนั้น ผู้ที่เหนี่ยวไกอาจคิดว่าเขาได้ดับเสียงของเธอลงแล้ว เขาคิดว่ากระสุนเพียงนัดเดียว จะสามารถหยุดยั้งการเคลื่อนไหว และสร้างความหวาดกลัวให้ไม่มีใครกล้าลุกขึ้นมาอีก แต่เขาคิดผิด มาลาลาถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลในปากีสถานอย่างเร่งด่วน อาการของเธอเข้าขั้นวิกฤต สมองบวมช้ำ และชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย ข่าวการลอบสังหารเด็กหญิงวัย สิบห้า ปี ผู้เรียกร้องเพียงแค่สิทธิในการไปโรงเรียน ได้แพร่กระจายไปทั่วโลกอย่างรวดเร็ว แทนที่จะเกิดความหวาดกลัวตามที่ผู้ก่อเหตุต้องการ กลับเกิดคลื่นแห่งความโกรธแค้นและความเห็นใจ ผู้คนนับล้านทั่วโลก ตั้งแต่ผู้นำประเทศไปจนถึงเด็กนักเรียนในหมู่บ้านห่างไกล ต่างสวดมนต์และส่งกำลังใจให้เธอ เธอถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่เมืองเบอร์มิงแฮม สหราชอาณาจักร ทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทำงานอย่างหนักเพื่อยื้อชีวิตเธอ การฟื้นตัวของมาลาลาเป็นเรื่องมหัศจรรย์ เธอต้องผ่านการผ่าตัดหลายครั้ง ต้องฝึกพูด ฝึกเดิน และปรับตัวกับชีวิตใหม่ที่มีแผลเป็นและความสูญเสียทางกายภาพ แต่สิ่งที่กระสุนไม่สามารถทำลายได้ คือจิตวิญญาณและความมุ่งมั่นของเธอ เมื่อเธอลืมตาตื่นขึ้นมาในสภาพแวดล้อมที่แปลกตา สิ่งแรกที่เธอห่วงใยไม่ใช่ความเจ็บปวดของตัวเอง แต่คือค่ารักษาพยาบาลและครอบครัว แต่เมื่อเธอรู้ว่าผู้คนทั่วโลกยืนอยู่เคียงข้างเธอ ความตั้งใจของเธอก็ยิ่งแน่วแน่ขึ้น แทนที่จะเก็บตัวเงียบด้วยความหวาดกลัว หรือใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในต่างแดนเพื่อความปลอดภัย มาลาลาเลือกที่จะลุกขึ้นยืนอีกครั้ง และครั้งนี้เสียงของเธอดังกว่าเดิมนับพันเท่า ในวันเกิดปีที่ สิบหก ของเธอ มาลาลาได้ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ที่สำนักงานใหญ่สหประชาชาติ ณ นครนิวยอร์ก วันนั้นถูกประกาศให้เป็นวันมาลาลา แต่เธอได้กล่าวไว้อย่างถ่อมตนว่า วันมาลาลาไม่ใช่วันของฉัน แต่มันเป็นวันของผู้หญิงทุกคน เด็กผู้ชายทุกคน และเด็กผู้หญิงทุกคนที่ได้เปล่งเสียงเพื่อสิทธิของพวกเขา เด็กหนึ่งคน ครูหนึ่งคน หนังสือหนึ่งเล่ม และปากกาหนึ่งด้าม สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ ประโยคนี้ไม่ได้เป็นเพียงคำพูดสวยหรู แต่เป็นความจริงที่เธอยึดถือ มันคือข้อพิสูจน์ว่า อาวุธที่ร้ายแรงที่สุดไม่ใช่ปืนหรือระเบิด แต่คือการศึกษา เพราะการศึกษาคือเครื่องมือที่ช่วยให้มนุษย์หลุดพ้นจากความไม่รู้ ความเกลียดชัง และความยากจน เรื่องราวของมาลาลาเดินทางไปไกลกว่าที่ใครจะคาดคิด ในปี สองพันสิบสี่ เธอได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ กลายเป็นผู้ได้รับรางวัลที่มีอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่รางวัลไม่ใช่จุดสิ้นสุดของภารกิจ มันเป็นเพียงเครื่องขยายเสียงที่ช่วยให้เธอทำงานได้กว้างขวางขึ้น เธอได้ก่อตั้งกองทุนมาลาลา มาลาลาฟัน เพื่อระดมทุนและสนับสนุนการศึกษาของเด็กหญิงในประเทศที่ประสบปัญหา ทั้งในปากีสถาน อัฟกานิสถาน ไนจีเรีย และประเทศอื่น ๆ ที่เด็กผู้หญิงถูกกีดกันจากการเรียนหนังสือ เธอเดินทางไปทั่วโลก ไม่ใช่ในฐานะเหยื่อผู้รอดชีวิต แต่ในฐานะผู้นำการเปลี่ยนแปลง เธอไปเยี่ยมค่ายผู้ลี้ภัย ไปพูดคุยกับผู้นำระดับโลก และกดดันให้รัฐบาลต่างๆ ลงทุนในการศึกษา สิ่งที่น่าประทับใจในตัวตนของมาลาลา คือการที่เธอยังคงรักษาความเป็นมนุษย์ธรรมดาเอาไว้ แม้จะมีชื่อเสียงระดับโลก แต่เธอก็ยังต้องทำการบ้าน สอบเข้ามหาวิทยาลัย ทะเลาะกับน้องชาย และมีความฝันเหมือนวัยรุ่นทั่วไป เธอเข้าศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด ในสาขาปรัชญา การเมือง และเศรษฐศาสตร์ ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันว่า เธอไม่ได้แค่เรียกร้องให้คนอื่นเรียน แต่เธอเองก็มุ่งมั่นที่จะพัฒนาตนเองด้วยความรู้เช่นกัน ชีวประวัติของ Malala Yousafzai สอนบทเรียนสำคัญหลายประการให้กับชีวิตเรา ประการแรกคือเรื่องของความกล้าหาญ ความกล้าหาญไม่ได้หมายถึงการไม่มีความกลัว มาลาลาเองยอมรับว่าเธอกลัว ในวันที่ต้องเดินไปโรงเรียนท่ามกลางข่าวลือเรื่องระเบิด เธอขาสั่นและใจเต้นรัว แต่ความกล้าหาญคือการที่เรารู้ว่ามีบางสิ่งที่สำคัญกว่าความกลัว นั่นคือความถูกต้องและอนาคตที่เราต้องการสร้าง ถ้าเรามัวแต่รอให้ความกลัวหายไป เราอาจจะไม่ได้เริ่มต้นทำอะไรเลย ประการที่สองคือพลังของเสียง หลายคนมักคิดว่าตนเองเป็นเพียงคนตัวเล็กๆ จะไปเปลี่ยนแปลงอะไรได้ แต่มาลาลาพิสูจน์ให้เห็นว่า เสียงของเด็กผู้หญิงเพียงคนเดียว จากหุบเขาที่ห่างไกล สามารถสั่นสะเทือนมโนธรรมของคนทั้งโลกได้ เมื่อเราเห็นความไม่ยุติธรรม หรือเห็นสิ่งที่ควรแก้ไข การนิ่งเฉยคือการยอมรับ การเปล่งเสียงออกมา แม้เสียงจะสั่นเครือ ก็คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ประการที่ สาม คือการให้อภัยและการก้าวต่อ มาลาลาเคยให้สัมภาษณ์ว่า เธอไม่ได้เกลียดคนที่ยิงเธอ หากเขายืนอยู่ตรงหน้าเธอตอนนี้ เธอก็จะไม่ทำร้ายเขา แต่เธอจะบอกเขาว่าการศึกษานั้นสำคัญเพียงใด และเธออยากให้ลูกๆของเขาก็ได้รับการศึกษาเช่นกัน จิตใจที่ปราศจากความเคียดแค้นนี้เอง ที่ทำให้เธอมีอิสระอย่างแท้จริง เธอไม่ยอมให้ความเกลียดชังมากัดกินใจ แต่เปลี่ยนพลังงานเหล่านั้นมาเป็นเชื้อเพลิงในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ในโลกปัจจุบัน ที่เรามักจะเจอกับอุปสรรคในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการงาน ความสัมพันธ์ หรือความฝันที่ดูเหมือนจะไกลเกินเอื้อม เรื่องราวของมาลาลา คือเครื่องเตือนใจชั้นดีว่า อุปสรรคที่เราเจออาจเทียบไม่ได้กับกระบอกปืนที่จ่อหัว แต่เราก็สามารถใช้จิตวิญญาณแบบเดียวกัน ในการฝ่าฟันมันไปได้ เราอาจไม่ได้ต้องต่อสู้กับกลุ่มติดอาวุธ แต่เราอาจต้องต่อสู้กับความขี้เกียจของตัวเอง ต่อสู้กับคำดูถูกของคนรอบข้าง หรือต่อสู้กับความล้มเหลวในอดีต อาวุธของเราอาจไม่ใช่การปราศรัยที่สหประชาชาติ แต่คือการลงมือทำในทุกๆวัน คือการไม่ยอมแพ้เมื่อล้มลง คือการเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองว่า เราสามารถพัฒนาและเติบโตได้ การศึกษาในมุมมองของมาลาลาไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในห้องเรียน แต่คือการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเปิดใจรับสิ่งใหม่ และการใช้ปัญญาในการแก้ปัญหา หากคุณกำลังรู้สึกท้อแท้ หรือรู้สึกว่าโลกนี้ช่างโหดร้าย ให้ลองมองไปที่เด็กผู้หญิงที่มีแผลเป็นบนใบหน้าคนนี้ ผู้ที่เปลี่ยนโศกนาฏกรรมให้เป็นพลัง ผู้ที่เปลี่ยนคำว่าเหยื่อให้กลายเป็นนักสู้ ชีวิตของมาลาลาบอกเราว่า ไม่มีใครเด็กเกินไปที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลง และไม่มีใครแก่เกินไปที่จะเรียนรู้ ทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมา เรามีสิทธิเลือกเสมอว่าจะยอมจำนนต่อสถานการณ์ หรือจะลุกขึ้นมาเขียนชะตาชีวิตของตัวเอง ลองถามตัวเองดูว่า วันนี้หนังสือและปากกาในมือของคุณคืออะไร มันอาจจะเป็นงานที่คุณทำ ทักษะที่คุณกำลังฝึกฝน หรือความเมตตาที่คุณมอบให้ผู้อื่น สิ่งเหล่านี้คือเครื่องมือที่คุณสามารถใช้เปลี่ยนแปลงโลกใบเล็กๆ รอบตัวคุณได้ โลกของเราต้องการคนกล้า ไม่ใช่คนที่กล้าถือปืน แต่เป็นคนที่กล้าถือความจริง กล้ามีความหวัง และกล้าที่จะลงมือทำเพื่อสิ่งที่ดีกว่า เรื่องราวของ Malala Yousafzai จึงไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์ที่จบลงไปแล้ว แต่มันคือเชื้อไฟที่ยังคงลุกโชน เพื่อส่งต่อให้กับพวกเราทุกคน ให้ลุกขึ้นมาเป็นแสงสว่างในแบบของตัวเอง หากเรื่องราวความกล้าหาญของมาลาลาได้จุดประกายบางอย่างในใจของคุณ หากคุณรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือเติมพลังให้จิตวิญญาณของคุณเข้มแข็ง พร้อมรับมือกับทุกอุปสรรคในชีวิต การได้รับฟังเรื่องราวดีๆ และแนวคิดที่ช่วยยกระดับจิตใจอย่างสม่ำเสมอ เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยหล่อเลี้ยงไฟแห่งความมุ่งมั่นนั้นไม่ให้มอดลง เราอยากเชิญชวนให้คุณมาร่วมเดินทางเพื่อค้นหาพลังบวก และแรงบันดาลใจใหม่ๆ ไปด้วยกัน กดติดตามช่อง Wake Soul Podcast ปลุกใจในทุกวันเอาไว้ เพราะที่นี่เรามีเรื่องราวที่จะช่วยปลุกพลังในตัวคุณ ให้คุณตื่นขึ้นมาพร้อมกับความหมาย และใช้ชีวิตในทุกๆวันได้อย่างเต็มภาคภูมิ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระดีๆ ที่เราคัดสรรมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ มาร่วมปลุกจิตวิญญาณของคุณให้ตื่นรู้ และก้าวไปข้างหน้าด้วยกันกับ Wake Soul Podcast